ละครสั้นเรื่องไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปรับชมกันเลย เย่ ปะ พ่อมีที่ที่อยากให้พวกเราไป นี่เดี๋ยวพ่อจะพาไปนะ ใครอยากไปบ้าง ตั้ง1 สัปดาห์เลย วันเนี้ยเป็นวันที่ฉลองก่อนเปิดเทอม เพราะลูกๆต้องไปเปิดเทอมแล้วใช่ไหม วันนี้พ่อเลยตัดสินใจมีที่เที่ยวพิเศษให้ลูก มาเร็วเข้ากัน นี่คาดเข็มขัดกันด้วยนะเดี๋ยวพ่อดูรถก่อน มีรถไหมเนาะไม่มีแล้วไปชึบเลี้ยว ก็เข้าไปทางนี้โอ้มาก็เห็นฟ้าดิน แต่คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเอาตัวเองให้รอดแป๊บนึง ไปกลับมาสู่สภาพเดิมละเดี๋ยวค่อยเอารถไปซ่อมพวกเรารวยไปเชิบขึ้นทางนี้ไป นี่ใกล้ถึงแล้วเนี่ย นี่ ที่ไหนเหรอคะพ่อหนูไม่เคยมาเลย เดี๋ยวลูกๆก็รู้เองนะโอเคอุ๊ยหน้าบี้เลย เดี๋ยวพ่อค่อยเอารถไปซ่อม มาเร็วลงมา ไปเร็วมา เดี๋ยวพ่อจะให้กินอาหารที่นี่ โอ้พ่อนั่นน่ะบ้านพักตากอากาศที่พ่อเด็กๆอยากไปดูไม่ใช่เหรอมันก็จริงนะแต่หนูอยากได้ที่แบบมันหรูกว่านี้อ่ะโอ๊ยพ่ออุตส่าห์ขับไกลมาตั้ง2 ชั่วโมงเพื่อมาที่นี่เลยรู้ไหมมากินกันกินกันวันนี้พ่อกินแต่ผักโมเดลกินอะไรเนี่ยกินเนื้อกับผักเหรอแม่ก็กินแต่ผักเอ้ยเนื้อโว้แม็กเกอร์เก่งมากกินผักแต่โมเดลก็กินผักนะแต่แม่นี่แหละกินเนื้ออย่างเดียวเลยเดี๋ยวก็อ้วนหรอก อร่อยมาก แต่มันร้อนมากเลยนะพ่อ กินอาหารร้อนๆแล้วก็ต้องมากินข้าวร้อนอีก แล้วก็แบบอากาศก็ยังร้อนอีก โอ๊ย แล้วพ่อให้หนูมากินอาหารร้อนทำไมอ่ะ ก็พ่ออยากกินนี่นะ พ่อจะกินไม่ได้เหรอ อร่อยจะตายอ่ะ เพราะว่าพ่ออ่ะชอบคงความเป็นอดีต มีตู้กับข้าวด้วย พ่อชอบมาก นี่ห้องนอนลูกละกันนะ โอ้ สวยชะมัดเลย มีหน้าต่าง โอ้ ได้รับลม ดีดีดี แล้วห้องน้ำล่ะ เออ นั่นหรือเปล่าห้องน้ำ มาดูห้องน้ำกันเร็วเด็กๆ เธอไม่ต้องไปหรอกบ้านเธอก็เป็นอย่างเงี้ย <laughs> พี่ นั่นไงห้องน้ำ เอ๊ะทำไมห้องน้ำอยู่ข้างล่างอ่ะพี่ หนูไม่เคยเห็นบ้านไหนห้องน้ำอยู่ข้างล่างเลยนะ พี่ก็เหมือนกัน โอ้ my god พี่ ดูในห้องน้ำสิ อะไรอ่ะ ฝักบัวล่ะ ไม่มีฝักบัวหรอ แล้วอ่างล้างมือล่ะ แล้วไม่มีอ่างล้างมือหรอ อันนี้คืออะไรหรอ แม่พ่อคะ แม่พ่อ เฮ้ย อะไรจะลูก ในห้องน้ำค่ะ มันคืออะไรเหรอคะ อันนี้เหรอ มันคือ ที่นั่งยองๆสำหรับเข้าห้องน้ำสมัยก่อนนะจ๊ะ อ๋อ แล้วมันทำยังไง มันใช้ยังไงอะ เดี๋ยวตอนที่หนูปวดเดี๋ยวแม่สอน มีเล้าไก่ด้วย โอ้มีให้อาหารไก่ด้วยแฮะ ดีจังเลย ไก่แล้วก็น่ารักทุกตัวเลยนะ แม่ชอบจัง มีล้างเท้าด้วยอ่ะ แม่ชอบ อุ้ยมีเปล มีเปลด้วย แม่ชอบสุดๆไปเลยอ่ะ แต่หนูไม่ชอบเลยอ่ะ นึกว่ามันจะดีกว่านี้อ่ะ นึกว่าเป็นโรงแรม5 ดาวอ่ะ อยู่อย่างเงี้ยดีแล้วลูกฝึกบ้างไม่ใช่อยู่แต่หรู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  เพราะว่า มันแบบ เดี๋ยวเราไม่ใช่ลูกคุณหนูแล้วนะลูก หนูต้องเรียนรู้ความเป็นไทยบ้าง เนี่ยเอาเขาว่ากินน้ำกัน ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า <laughs> เนี่ยเขาไว้กรองน้ำกันนะ ถ้าผิดขออภัยด้วยนะทุกคน นี่ บอกเลยอากาศดีดีไม่เหมือนกรุงเทพบ้านเรา นี่ฟืน โอ้แม่ทำไม้พังไปแล้วอ่ะ แม่ขอโทษนะลูกแต่แม่จะทำอีก <laughs> แม่นิสัยไม่ดี <laughs> อย่าว่าแม่เลยลูก โอ้ตรงนี้เหมาะทำเป็นสวนครัวได้เลยนะเนี่ยแล้วต้นไม้ร่มรื่นเยอะแยะมากมายอ่ะ แบบ ร่มรื่นสุดๆไปเลย ดูสิร่มรื่นมาก โอ้ นี่ถนนเส้นกรุงเทพแล้วตอนนี้เราอยู่ชลบุรี โอ้ my god ก็ไม่ไกลนะ ก็สวยดีละลูกแม่ชอบอยู่นะ แม่ชอบเหรอคะ ใช่แม่ชอบมาก แต่หนูไม่ชอบอ่ะ แม่ว่าอยู่1 ปีก็แม่ก็ว่าแม่ก็ทำได้นะ เพราะว่าบ้านแม่เป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวยังไม่เคยไปบ้านแม่ใช่ไหม นี่โอ้ยมีเตียงด้วยนุ่มสบายไปอุ้ยแต่แอบแข็งนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆชอบกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะขอบคุณค่ะบ๊ายบายนะจุ๊บมา หนูไม่ชอบไม่มาแล้วทีหลังไม่มาแล้วนะแม่ แต่แม่อยากมา